โอ้วันนี้ ครบยกก็คู่ขี้สูสีเรามองยังไงครับครบห้ายก
ก็คิดว่ามาทำยกห้าคิดว่าผ่านครับ
คิดว่าผ่านเนอะ
ก็เลยไม่เข้าครับ
อืมเป็นไงครับโดยรวมห้ายกเจอกับดวงสมพงษ์ที่ใหญ่อย่างกับยักษ์ขนาดนั้นเราพอใจผลงานตัวเองไหมน้อง
ใหญ่จริงครับ ก็ ผมก็ทำ สุดความสามารถแล้วครับ
ดวงสมพงษ์เป็นไงบ้างความแข็งแกร่ง
ใหญ่ครับ
นอกจากใหญ่แล้วก็แข็งไหม
แข็งอยู่ครับ
แข็งนะ
แข็งแข็งเจ็บอยู่ครับ
แต่วันนี้ถือว่าสู้กันได้ดีเลยห้ายกเห็นว่าเจ็บขาด้วย จังหวะแข้งซ้ายโดนอะไรเอ่ย
เจ็บ เตะโดนแขนโดนบังเนี่ยครับ
อ๋อ แต่ก็ก็ยังเตะได้ปกติ
ครับ
ฝืนกัดฟัน
ครับผม
โปรแกรมขึ้นยังครับไฟต่อไป
ยังไม่รู้เลยครับ
วันแชมเปี้ยนชิพมีรายการมีแว่วๆมาบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้ข่าวเลยครับ
ยังเลยใช่ไหม แล้วก็วางแผนกับอนาคตไว้ยังไงบ้างครับสำหรับ muaythai ห้ายกกับมวยไทย ของวันแชมเปี้ยนชิพ
ก็ muaythai ห้ายกต่อยได้ครับ
ครับ
ครับ
ก็ต่อเลยพิกัดเท่าไหร่น้อง
ร้อยสามสาม
ร้อยสามสาม
ได้ ครับ
ประมาณนี้กลางๆสามสองได้ไหม
ครับ ผมสองน่าจะลงยากเลยครับแต่ถ้าได้ต่อยแบบต่อเนื่องน่าจะ
อืมแต่ว่า อ่าฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่แน่ใจครับ
ครับครับใน ในส่วนของวันแชมเปี้ยนชิพครับน้อง
ครับ วันก็ต่อยร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าวางเป้าหมายว่าจะกลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งไหมครับ
อยากอยากครับ
อยากกลับมาคิดว่ามีโอกาสไหมในความรู้สึกของเราในฐานะที่เราเอ่อเขาเรียกว่าเดินสายอยู่ใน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 ศึกวันแชมเปี้ยนชิพตลอด
ครับผม ก็ อยากให้มีครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยครับว่า
อืมก็ก็โฟกัสมาที่ muaythai ห้ายกก่อน
ครับผม
สมมติได้พูดคุยกับอะไรอะไรกับเราไหมครับว่าเอ้ย ต้องเตรียมตัวนู่นนี่นั่นหรือว่า
ก็ให้ซ้อมอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่ารายการมาแบบ
อืม
กระทันหันต่อเนื่องอย่างนี้ก็ได้ชกเลยครับ
ชกได้เลย ส่วนตัวเราคิดว่าร่างกายตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ร่างกายดีครับ
ร่างกายดี
แต่ว่าวันนี้ เราก็ทำสุดฝีมือนะครับก็
อ่าอ่าก็ทำเต็มที่แล้วนะแพ้ชนะก็ ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของเกมกีฬาอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี เพชรดำแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี เพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เชียร์เราวันนี้หน่อยครับ
ขอโทษแฟนคลับด้วยครับแฟนคลับเพชรดำเพชรยินดีนะครับแล้วก็แฟนคลับทีมงานเพชรยินดีด้วย
ครับ
ที่ผมทำให้ผิดหวังวันนี้ครับเพราะผมก็ทำสุดฝีมือแล้วครับผม ก็เต็มที่แล้วครับมัน เขาใหญ่ครับ
อืมนิดนึงอีกนิดนึง อยากจะแก้มือไหม
ก็อยากถ้าเป็นไม่ได้แก้มืออยู่ครับ
พิกัดไหนดีพิกัด
ร้อยเนี่ยครับ
พิกัดเดิมเลย
ครับผม
คิดว่าถ้าแก้มืออีกครั้งนี่เกมจะออกมาแบบไหน
ก็เดี๋ยวไปแก้กันอีกทีครับ
แก้กันอีกทีนะ
ครับผม
อ่ะโอเคครับวันนี้แม้ว่าจะไม่รับชัยชนะก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าเพชรดำไก่ย่างห้าดาว
ขอโทษครับขอโทษครับ
สู้ต่อไปครับน้อง สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับเพชรดำเพชรยินดี หักปากกาเซียนคว้าชัยได้ บนถิ่นเกิดของตัวเองวันนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับชนะเพชรดำได้
ดีใจมากวันเกิดด้วย
ดีใจมาก วันเกิดด้วยโอ้โหเซอร์ไพรส์เลยเห็นว่าตอนชูมือในทีมงานจิตเมืองนนท์ร้องเพลงฉลองวันเกิดเลยรู้สึกยังไงบ้างครับทีมงานจิตเมืองนนท์อยู่ที่มุมแล้วก็ร้องเพลงฉลองวันเกิดให้
ก็รู้สึกดีดีใจมาก
ซอเอ๋อาฉีดเยอะไหมไฟนี้
ก็ รวมๆของเซียนมวยอะไรก็แสนแสนสาม
ฮะ
แสนสาม
แสนสาม โอ้โหชกไฟนี้เลิกเลยไหม
อยาก
ยังนะยังนะเป็นไงบ้างเกมการชกวันนี้เรามีความเห็นไง
ก็ ก็
รู้สึกไงบ้าง
มั่นใจครับมั่นใจมา
มั่นใจนะ ตอนสถานการณ์เป็นรองอ่ะตอนที่เราเดินเข้าไปทำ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 แล้วราคามันก็ยังไม่มาเรารู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็คิดว่าเอาอยู่
เอาอยู่
เดินเอาอยู่
เฮ้ยเราเดินทำแต่ราคาไม่มาเรายังคิดว่าเอาอยู่เหรอ
ก็คิดว่าได้ลูกลูกใหญ่
ได้ลูกใหญ่
แข็งแรง
ชัดเจนใช่ไหมเพชรดำเป็นไงบ้างครับวันนี้สภาพร่างกายและฟอร์มการชกของเขา
เขาก็ตีนซ้ายหนักเหมือนกัน
ใช้หนักไหม
หนัก
หนักเตะโดนหลายทีไหม
ก็โดนหลายทีแต่
ยุบไหม
ไม่ได้เข้าซี่โครง
ถามเลยว่า
บังได้
น้ำหนักต่ำสุดเราทำได้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบแล้วใครจะชกกับเราตัวขนาดนี้ร้อยสามสิบสามยังได้เปรียบ
น้ำหนักปล่อยน้ำหนักปล่อยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
โอ้โหตายแล้วอย่างนี้ตั้งเป้าไหมเพราะว่าพิกัดน้ำหนักเราก็ได้เปรียบคู่ชกทุกคนอยู่แล้วตั้งเป้าไว้มาว่าจะต้องเป็นยอดมวยเงินแสนในเวลากี่ไฟต์อะไรยังไง
ก็ยังไม่ก็จะโชกแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาจับ
จะชกไปเรื่อยๆ ในใจมีไหมอยากจะเจอใครเพราะว่าดูจากฟอร์มหลังๆนี่เราน่าจะขึ้นชั้นได้แล้วในวันนี้ผ่านเพชรดำได้แล้ว
แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วแต่แม่
แล้วแต่โปรโมเตอร์ เสเอบอกกระซิบไว้ไหมว่าเฮ้ยผ่านไฟนี้เดี๋ยวแม่ให้เจอใครอะไรยังไง
เห็นเขาจะแก้มือ
อ่าเขาบอกอยากแก้มือพิกัดเดิมเราว่าไง
เสี่ยโบ๊ทเขาบอกจะแก้มือ
แล้วเรามีความเห็นยังไงถ้าแก้มือ
ก็ได้
ได้เขาเมื่อกี้คุยกับเพชรดำเขาบอกว่าถ้าจะแก้มืออีกครั้งหนึ่งเขาก็มีแผนที่จะมาเอาคืนด้วยแล้วเราเอาไงทีนี้
ก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันเราเป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวะนี้
จังหวัดนี้เลยพี่น้องญาติญาติมาเชียร์เยอะไหมวันนี้
มาไม่เยอะเท่าไหร่เขาไม่ให้เข้าหรอก
ไม่เยอะ แต่ก็อบอุ่น
ครับ
ชกในบ้านเกิดอาชีแสนสามเอาไปทำอะไรครับ
เก็บ
เก็บวันนี้ได้ค่าตัวเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยไม่สนแล้วอาชีแสนสามค่าตัวไม่ต้องสนแล้วนะอ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ
เสีย
เอฟ ซี ดวงสมพงษ์แล้วก็ เอฟ ซี จิตเมืองนนท์ที่วันนี้ได้ตังค์เราไปเยอะเลยเพราะว่ากระแสรองเราก็ไม่น้อยเลยวันนี้
ก็ขอบคุณที่ติดตามเชียร์ตลอดจะทำให้ดีกว่านี้ไฟต์หน้า
ครับผมยินดีด้วยครับผมดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับขอบคุณครับน้องยินดีด้วยเที่ยวไหนเนี่ยมีมีที่เที่ยวไหม